สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว figure นะครับ ตัวนี้เป็น figure scale นะครับของโคโตบุคิยะนะครับ ในลายของ Bishoujo Series นะครับ Darkstalker Bishoujo Statue Morrigan นะครับ ก็เป็น Bishoujo Statue เหมือนกับของตัวDC Marvel นะครับ แล้วก็ ลายอื่นๆที่เขาออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับของลายใหม่คือลาย Darkstalker นะครับ ตัว Morrigan ก็ เหมือนเดิมนะครับ เป็นบิโชโจเนี่ยก็ต้อง styled by ชุนยะยามาชิตะนะครับ ก็มาดูข้างกล่องกัน ข้างกล่องก็เป็น Windows นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Darkstalker ชื่อ Morrigan ไม่ได้มีพิมพ์นูนอะไรนะครับ เป็นเรียบๆเลย เอ๊ะหรือว่ามีนูน ก็ไม่นูนนะ ไม่นูนไม่นูน แล้วก็ด้านหลังเป็นตัวอย่างสินค้านะครับ ก็มีมอริแกน แล้วก็ มี spoil ตัวถัดไปนะครับ เป็น coming soon นะครับเฟลิเซียนะครับ ส่วนด้านหลังสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว original art นะครับ ที่ใช้ในการปั้น figure ตัวนี้ ก็เป็นภาพวาดต้นฉบับโดยอาจารย์ชุนยะนะครับ ก็ ติดมาข้างกล่องเลย ส่วนด้านบนก็จะเป็น window ค้างคาวนะครับ เหมือนกับตัวด้านข้าง เดี๋ยวขอแกะเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็กรีดกล่องมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูข้างในเลย ชึบ อ่ะเดี๋ยวดูตัว art ด้านใน art ด้านในกล่องมี รูปดวงจันทร์นะครับ อันนี้ด้านข้าง เทปกัน เทป ในกล่องมีชิ้นเดียวเลยนะครับ โอ้ แต่ว่า ติดอะไรเต็มเลย ตัวนี้กล่องไม่ใหญ่นะครับ กล่องเล็กๆ โอ้ลุ้น อ๋อ เกือบ โอเค แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนไป เอ๊ะ เปลี่ยนไปใช้อีกเลนส์หนึ่งดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ปรับมาเป็นอีกเลนส์หนึ่งเรียบร้อยนะครับ จะได้เห็นแบบ ชัดขึ้นในแต่ละจุด ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวฐานนะครับ ตัวฐานก็ เป็นการเกลี่ยสีที่ดีมากเลย เป็นสีม่วงร่ำรองนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เท้าเหยียบเนี่ยจะเป็นสีแบบ สีเหลืองๆนะครับ เหมือนมีความร้อน แต่ด้านล่างไม่มีอะไรเลย ด้านล่างเป็นสีขาวไม่ลงสีนะครับ เป็นสีพลาสติกเดิม ซึ่งก็โอเคเพราะด้านล่างไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะครับ ตัวถุงเท้ารอย เอ๊ะ ตัวรองเท้าเนี่ยรอยยับทำมาโอเค เป็นส้นสูงนะครับ แล้วก็มี ชิ้นใส ก็ดีแล้วนะครับ จะได้ไม่หักไม่อะไร ขึ้นมาเป็นลายถุงน่อง มีทำรอยยับได้โอเคนะครับ แล้วก็มีรอยสกินรูปค้างคาว ไปจนถึงรอยยับนี่ตรง สะโพกรอยยับก็ทำได้โอเค จนถึงด้านหลังก็ดูดีนะครับ ตัวปีกเนี่ยมี texture ด้วยนะ เป็น texture ปีกค้างคาว ตรงส่วนของเขี้ยวอันนี้ก็ไล่สีมาให้ ส่วนปีกด้านในก็จะเป็นอีก texture หนึ่งคนละอันกับด้านนอกนะครับ ก็เป็นแบบ เป็นเหมือนปีกค้างคาวเลยอะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับได้ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนของตัว ด้านบนนะครับ ก็ สีเล็บทามาให้นะครับ แล้วก็ ตัวขนเนี่ย ตัวขนสีขาวๆนี่ที่เสื้อเนี่ย ก็มีลงเฉดชมพูมาให้ด้วยนะครับ ตรงสีหัวใจกลางชุดนี้ก็ลงเฉดชมพูแบบกลางอกไล่ลงมานะครับ แล้วก็ นิ้วก็ลงมาให้โอเค ผมมีไล่แบบเป็นเขียวฟ้านะครับ แบบไล่มาแบบ เขียวฟ้าเขียวฟ้าแบบเป็นสี่ท่อน แล้วก็มีแบบเหลือบขาวตรงกลางหัวด้วยอ่ะ เออตัวนี้ดูดีจัง ปีกข้างบนหัวนี่ก็เป็น texture เดียวกับปีกที่ลำตัวนะครับ ส่วนของหน้าตานั้นโอ้ ดีมากเลยอะให้เต็มเลยอันนี้ หน้าสวยสุด ท่าโพสก็ดี มีแลบลิ้นด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของลายนะครับ ถ้าใครจะเริ่มก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มที่ดีเลย ก็แบบว่า ส่วนผมเนี่ยสั่งตัวนี้ตัวเดียว ส่วนตัวอื่นที่ต่อมาเนี่ยผมไม่สั่งแล้ว เพราะว่าผมชอบมาริแกนตัวเดียวนะครับ ก็ เริ่มลายนี้แล้วก็จบลายนี้ในทันทีนะครับ ก็วันนี้ก็รีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เป็น figure scale นะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้ ช่วงนี้เหมือนเพิ่งออกก็ ลองไปตามหากันได้นะครับผม ก็วันนี้รีวิวเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ